เฮ็ดหยังเพิ่มพลังตากผ้าก่อนมาลูก ไปแม่ เบ้ซักให้เราไปหาตากเสื้อผ้าเจ้าของเองใหญ่เป็นบ่าวแล้วจักหน่อยก็ซักเองแล้วบัดทีนี้ เอาของเล่นไว้ ฟ้ากิน อืมอนุบาลหนึ่งล่ะค่ะ ตากผ้าเอง บ่ตากบ่ได้
อนุบาลสอง
เอาบ่ลูก เบะจมเลยมันนะป้าเขา มามา ใส่แล้วก็ตากเอง เบซักให้เรียบร้อยแล้ว เบปั้นให้เรียบร้อยแล้ว อยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ
อนุบาลสอง
ครับอนุบาลสองอนุบาลสอง
ฮะ
ตาตากเป็นแต่โดนหรอบ่
บ่มี
มันใหญ่โพดบ่ลูก
ตอนนี้พอใส่ได้อยู่
เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆเฮ็ดแขนมันซ้ำกัน หันแขนมันซ้ำกัน เออ นั่นล่ะลูกยับมันมา เออ มันตรงๆเพิ่นนอนในห้องแอร์เด้ล่ะกับลูกชายใหญ่เพิ่นน่ะ
ไปกลับนอน เงาถึงจะประกาศเหรอ
ครับ นี่ล่ะตากทั้งนี้แล้วแล้วจังให้ไอ้ตันตากทั้งสอง จังเปลี่ยนกันเข้าไปนอนห้องแอร์เอา
แต่เราไม่อยากเปลี่ยน
เราจะตากเบิดเลยบ่เราคือจะเก่งแท้ เออสลิดจังซั่นล่ะ เก่งจังเลย อาบน้ำแล้วบ่นั่น อาบแล้วเสื้อคือมอมแมมแท้ แม่ยับมันมันนั่นเนี่ยมันเอาออกบ่ได้ <laughs> มันยับบ่ เส้นไผเส้นมันน่ะแม่ เออเอามันห่างๆหอยเป็นตาโดนแล้วบ่เตอ
โอ้ยมันนอนอยู่บ้านเขามาแบกคนโดนร้อยเพราะว่ามันแก่เนาะ
<laughs> บ่ได้เป็นแอร์น้อย เก่งจังเลย
แก่น้อยอยู่กับเบแล้วก็ อยู่กับโพงบ่ให้พ่อนเขาแล้วก็อยู่กับเบให้พ่อน
<laughs> อยู่นำเบะแอร์หน่อยเนาะ เออ เก่งจังเลย ยังได้คนค่าคนแน่เลยอ่ะคนคนออกตารางหมดเลยว่าน้องออกถึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
อืม แม่เสืออีกตัวนึงนะเอาไปซักไปนั่นแม่ไปปั้นมันขึ้นมา เสียงพัดลมก็สิดังจักหน่อย
เจ้าไปอันทุ่งมอค่ะกันเจ้าไปซีกันหลาย ปานไม่ใหญ่เนาะ
ไม่อะห้าวไม่เพิ่นก็ไปตะล่มทับร้านให้ยังยังที่เซซาเซสายอยู่ <laughs> หันมาหันมาเสื้อผ้าทับร้านตายเอาไว้นี่ ขึ้นเหลืองเนี่ยเออต้องอยู่ทางพี่เนาะ
นา
อยู่ทางพี่
นาใครอุ้ย
อันนี้พากันมาฮอดตลาดโรงสีค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ไปส่งร้านเรียบร้อยแล้ว
อ้วนกับมีคนหาคือตอนนั้นหลับพี่
อันนี้กายมาได้กินปลาแดกคนหอมควนเลยกลับขึ้นมาค่ะ มากับครูเมย์เนาะมากับครูเมย์
หางเพราะว่าน้องเขินกูว่าแม่นั่นเจ้าของอายุสิบแปด
พี่ อันนี้ร้านยังก่อนค่ะนี่
ร้านตำยัวเยค่ะ
ตำทั่วเย
ยัวเย
ยั่วเยโอ
แมน
ยั่วละเย
แมนค่ะ
มาได้ค่ะ อยู่ตลาดโรงสีเนาะ
มีสองสาขานะคะ
มีสองสาขาป่ะพี่
จ้ามีสาขาในเมืองด้วยนะคะ
อืมแล้วก็ตัวนี้ หอมค่ะ เดี๋ยวไปทะเลซิมอยู่เขาจังไปเบิ่งกันเนาะ แต่ว่ากินมันน่ะหอมย่างไก่ไปตำดังทวน
สารคามก็มีนะคะ
อืมสารคามอยู่หม่องใดค่ะหม้อ
อยู่หลังเทศบาลท่าขอนยางเลยค่ะอยู่เส้นหม้อไม้
เราเราเราต้องดูนะคะว่าอร่อยไม่อร่อยดูที่ทัพพี
สารคามชื่อร้านตำหน้าแร่นะคะแม่ค้าหน้าแร่ๆนั่งอยู่นั่นแหละค่ะวันนี้น้องเขาหยุดนะคะ ไปชิมได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เป็นสาขามหาสารคามนะคะ
อ่า อันนี้ของพี่ข้าเจ้า มาแบบเปล่าๆค่ะ
มาจากใส่ค่ะ
อันนี้มาสิอ๋อหนาคือเหลี่ยมแต่แม่แม่คือหนาขาวแดดใส่ใส่กันแดดยังก่อนแม่
หืม
ใส่กันแดดยังก่อนได้ข่าวว่า
โอ้
ขายกันแดดยัง
ต้องต้องลองค่ะต้องลอง
เอา ยังสิโฆษณาสินค้าล่ะแม่ใส่อีหยังเมาใหม่เพื่อลูกค้าอยากได้
กันแดดหืม
ลืมซื้อ บรรยากาศเนาะแล้วได้มาพาพามาเบิ่งบรรยากาศอันนี้ มาอยู่ตลาดโล่งสีเนาะค่ะ เขาเอาโล่งสีเก่ามาเฮ็ด ค่ะ บรรยากาศเนาะ มันก็จะมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ทาชุดปลาเผาอยู่ค่ะวัฒนมาอยู่ อันนี้ไส้หิวเขาแล้วเนี่ย เบิ้งสีหน้าเคร่งเครียดซะเหลือเกิน เขามีบอเขามีบออยู่ ยิ้มหน่อยค่ะคุณเมย์บ่ได้เอามาโปรดดอกนี่ นี่ค่ะบรรยากาศเนาะ
อร่อยมากค่ะ ต้องลอง
เจอโซโซน้ำกันนะ อืม ตำยั่วเยค่ะ สมกับกินแปลกอยู่เนาะผ่านผ่านผ่านร้านนี่ผ่าน
ปลาแดกหอมค่ะปลาแดกหอม
อยู่กาฬสินธุ์มีสองสาขาค่ะ อยู่ในเมืองเนาะ กับอยู่ตรงนี้
แม่นค่ะ
อันนี้ปลาเผา
อันนี้ดู
จัดไปค่ะคุณเมย์
สุดยอด
เหลือเครื่องดื่มค่ะคุณแม่กินน้ำเปล่าแล้วก็โค้กค่ะ อืมแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะเด้อ
กินก้อนเจตานเลย
กินเลย กินกินกิน จะมีแห้งในการฝอยต่อ กลับไปก็สิไปสั่งอาหารมาสั่น เพิ่นรับหน้าที่เฮ็ดอาหารกลางวันมื้ออื่นเว้นเพิ่น
ฉ่ำมากค่ะ
ปลาเผายั่วๆจ้า ราคาธรรมดาค่ะ
ราคาจับต้องได้ค่ะ
อืม